สวัสดีครับ แนะนำสวัสดีครับ
มากินอยู่ซะเขาไข่พี่น้องมื้อนี้
ครับ นี่พาพี่น้องมาปลาทำบุญบ้านโคกลายครับ
บุญของอะไรวันที่ 10
ก็ วันที่10นี่
ครับผม
ทำบุญนะ มา ให้พี่น้องลากเอาปลาไปทำบุญ
โอ้
เพราะว่า
อันเพิ่นมีบุญยังครับสงกรานต์ครับปีนี้
บุญปีใหม่ครับ
โอ้
บุญประจำปีบอกครับ
ปีใหม่ประจำปี
ประจำปีเนาะ
มี
ประจำปี
มีบุญมีงานอย่างน้อยลำวงมีลำวงหรือหมอลำบ่
เราวงย้อนยุคครับ
โอ้
วันที่10 เมษายนนะครับเด้อ
มีทิพย์
เรื่องมาเที่ยวงานนะครับ
ดูบรรยากาศนะครับที่รอบๆบุญบ้านโคกลายนะครับ ทำบุญหาปลาเข้าวัดนะครับ
ขนมเป็นไปถ่ายเถอะ
เดี๋ยวผมจะ
แต่ว่าเป็นนะครับ
พาไปเดินชมอยู่
ไปพาพี่
บรรยากาศนะครับ
พี่น้อง
บุญบ้านโคก เป็นจังไดครับไอ้อันนี้ เจ้าฮ้อนบ่คือ ดากเจ้าคือออกนะเจ้าโซ่ดากบ่
โซดา
เป็นเจ้าเป็นผู้ว่า
ซ่องเพ่เพ่เพ่มาซ่องนี่เปิดให้เบิ่งแล้วนี่เร็วๆท้าย
เจ้าเป็นผู้บ่าวบ้านไหนเนาะ
เอ้ยโคกอีโดย
ครับ
ใกล้เดียวกับโคกอีสาน
โอ้เจ้าเป็นคนบ้านไหนเนาะครับ มันเป็นงานยังครับมื้อนี้
งานเขาจะกินครับ ผู้ไปถ่ายปลาผู้
ปลาเค็ม มึงนี่มึงกล้องด้วยนี่
โอ้ไปถ่ายเขากำลังดึงอยู่ตรงมันเป็นเวียกเป็นงาน
ก็เขาจะได้เงินได้คำค่ะ
ยายเจ้าคือบ่ลงน้ำ
เล่นเปีย
บ่ เจ้าคือบ่ลง ผู้สาวเจ้าคือหัวแดงแท้
เรื่องของคอย
ฮะ
ไฟไม่ถึง
เจ้าคือว่าแบบนี้ สงสัยแล้ว สงสัยแล้วเพื่อน
ไฟไม่ถึงไปหมดเลยมันรับเป็นปาก
โอ้
เนื้อทะลุ เว้านะแม่ถ่ายก็ดี
ไม่ทราบว่าพี่พลวันนี้ได้กี่ตัวแล้วครับ ได้จักตัวแล้วเนาะ
ได้เครื่องโต ได้เครื่องโต
ได้เครื่องโต โอ้
บ่หมานคือเพิ่นดอก
ใคร โอ้ย ยังสิได้ครับ ยังสิได้ อดเอา มื้อนี้สิเอาเบิดมื้อเลยบ่ครับมื้อนี้
เอาเบิดมื้อแล้วนะครับ มื้อนี้เอาจนค่ำพุ้นละ 4-5 ทุ่มพุ้นละ
เออ
นอนได้นอนนะ
นอน
4-5 ทุ่มพุ้นละ
ครับ
เล่นน้ำมูกนะพ่อไปนี่แหละ
เฮ็ดเป็นนำเขาอยู่บ่อันนี้ ฮะ เฮ็ดเป็นนำเขาอยู่บ่ บัดนี้เพิ่นเขากำลังแก่เข้ามาครับ บัดนี้สิได้ปลาน้อยปลาหลายก็เบิ่งไปนำกันนี่แหละครับ
เห็นว่าบาด โอ้ย ไปถ่ายปลา ว่าต่ำอยู่นะครับ
เพลนนี่
โอ้ย เศร้าเศร้า
เพลนนี่
ฮะ ดูดนม ดูดนม
เอา บ่าวเคน
อ๋อ ทางนี้เป็นตีนบ่แล้วก็ทาง
ตะปุ้มเหยียบไว้ ตะปุ้มเหยียบไว้ ผู้ทางหลังเพิ่นเหยียบไว้ ทางนี้ไปห้าวอยู่
เดี๋ยวเขาเอาเข้ามาทางหลัง